สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับแล้ววันนี้ครับผมมีข่าวใหญ่มาแวบมาให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ ก็คือการเปิดตัว Roadmap ของ Teamfight Tactics ในปี 2025 นะครับผมเลยก็คือปีหน้านั่นเอง ในงานมาเก๊านะครับมาเก๊าโอเพ่นที่ผมก็ได้ไปมานะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปแบบเป็น vlog แล้วก็มีข่าวมากมายขนมาให้พวกคุณดูนะครับ แต่ว่าอย่างแรกที่เขาประกาศมาก็คือ Roadmap ของปีหน้านั่นเองครับผมซึ่งจะประกอบด้วย TFT 3 เซตใหม่เซต14 15 แล้วก็ 16 นะครับแล้วนะครับ เราไปดูดีกว่า ทางด้าน ซ้ายมือนะครับผมจะมีการคืนชีพ TFT เซต 4.5 นะครับผมเป็นเซตที่เป็น Original Fortune นะครับผม Fortune แบบดั้งเดิมที่แบบเล่นไม่ยากและถ้าแพ้ครบชนะตุ้มมันจะรวย จะกลับมานะครับผมในทางฝั่งของเดือนมกราคมนะครับผมอาจจะประมาณกลางเดือนมั้งอันนี้ครับผมก็จะเป็น TFT เซต 4.5 ซึ่งบอกเลยครับเป็นเซตที่หลายๆคนชอบแบบชอบมากๆ ซึ่งผมก็ชอบพอสมควรเลยนะฮะ แล้วนี่ครับผม TFT Set 14 นะครับผม Fight for Control over Cyber City จะเป็นธีมแนวอนาคตนะครับผมเป็นแบบ feel Cyberpunk ดูจากภาพตรงนี้ได้เลยนะครับผมในเดือนมีนาคมนะครับผมก็จะเป็นทางฝั่งของ TFT Set 14 น่าจะมี skin แนวอนาคตมากมายครับ อาจจะเป็นแนวโปรเจกต์อันเนี้ยให้ feel คล้ายๆกับ TFT Set 3 เล็กน้อย แล้วก็คล้ายๆกับ TFT Set 8 ที่ก็เป็นอารมณ์แบบเป็นสีสันสีสัน คือสีสันบอกเลยครับถูกใจแน่นอน อันนี้ครับจะเป็นเซต 14 มาตอนเดือนมีนาคมนะครับ แล้วนี่ครับผมในช่วงสปริงนะครับก็คือช่วงหลังจากนั้นในช่วงกลางๆปีจะช่วงกลางๆปีนะครับจะเป็นการ rework โหมด Double Up นะครับผมคร่าวๆที่เขาบอกมาก็คือ คุณสามารถสร้างล็อบบี้ส่วนตัวได้ครับ ก็คือคุณมีเพื่อน 8 คน จับคู่คนละ 2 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 และสร้างห้องส่วนตัวเล่นเจอกันเองแบบสนุกสนุกไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆคนได้ขอร้องทีมงานให้ทำมามากมายแล้วครับ ซึ่งมันจะกลับมาในช่วงกลางปีหน้านะครับ พูดถึงกลางปีหน้านะครับ ขยับใหม่นิดนึงนะครับผมเล่นกันครบ 4 เดือน TFT 4แบบตีแบบ Cyber City จบละ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะครับ จะเป็น TFT Set 15 ที่เขาบอกนะครับว่าจะเป็นการทัวร์นาเมนต์การต่อสู้ทัวร์นาเมนต์สไตล์แอนิเมะที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วย ซึ่งเราเคยมีคล้ายๆกันก็คือเป็นในส่วนของ Soul Fighter ที่เป็น skin เกวน Soul Fighter เอยอะไรเอยที่เป็นโหมดทัวร์นาเมนต์เล็กๆ เป็นโหมดพิเศษซึ่งมันสนุกมากๆด้วยนะครับผม แต่ว่ารอบนี้ครับทำเป็นทั้งเซตเลยทีเดียว อาจจะเป็นการบอกว่าหลังจากนี้ครับจะมี skin แนวแบบแอนิเมะใน League of Legends อาจจะมี skin แนว Soul Fighter หรือแบบ skin ต่างๆ เอากลับมาในนี้ด้วยนะครับผมในเดือนกรกฎาคมปีหน้านะครับ ต่อมานะครับผมในช่วงซัมเมอร์ของในส่วนของปี หน้าเนี่ยเอาจริงมันน่าจะเป็นแบบช่วงซัมเมอร์เขาไม่ใช่ซัมเมอร์เราแหละเนาะก็คือประมาณช่วงแบบหลังจากนั้นไปอีกนะครับจะเป็นในส่วนของการที่เขาจะทำการ rework หรืออาจจะมีการปรับปรุงในส่วนของ PVE นะครับผมอาจจะเป็น Stalker Trials อาจจะเป็นปูเต้นที่มันฆ่าคน อาจจะมีการระบบแบบต่อสู้บอสหรือแบบ1ใจ 8 คนใน TFT ก็ได้ แต่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมด PVE หรือว่าสู้กับบอทนะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามกัน ต่อมานะครับผมก็คือ TFT Set 16 นะครับผม เป็นการกลับสู่ Runeterra อันนี้ครับอย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าส่วนตัวผมจะแบบ skin มันจะเป็น skin ตัวละครแบบไร้ skin หมดเลยเปล่าวะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าน่าจะเป็นการที่บ่งบอกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ League of Legends หรือแบบเกมอื่นๆจะโปรโมทในเรื่องของ Runeterra มากขึ้น Runeterra คือชื่อเมืองของโลกในลีกนั่นแหละฮะ โดยเขาบอกว่าเซต16 จะเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ TFT เคยมีมาเลยครับผม ซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเป็นธีม Runeterra มันเคยมี Runeterra Reforged เซต9มาแล้ว ถ้าเขาบอกว่าเซตนี้จะทำเป็นธีม Runeterra เหมือนกัน แต่จะใหญ่กว่านั้นอีก จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามกันนะครับผม ซึ่งน่าสนใจมากๆ เพราะว่า ทางฝั่งผมเองก็ไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหม แล้วก็จบนะครับด้วยที่ TFT Paris Open ของผมนะครับ ไปเป็นมาเก๊ามาใช่ไหมครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆ อันนี้ครับก็จะเป็น TFT Paris Open นั่นเองนะครับผม ถือว่าเป็นปีที่มีอะไรให้ทำเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับผม ทั้งต้นปีที่เป็นในส่วนของ Set Revival นะครับ ที่แบบช่วงกลางๆจะแบบเป็นในส่วนของ Set 14เป็นแนวแบบไซเบอร์แบบ Cyber City น่าจะดูแบบเป็นแนวนีออนอนาคต เซต15อะไรเงี้ยนะครับผมเซต16เป็นแนวโบราณไปเลย คือตอนนี้เหมือนกับเขาทำลายแบบ pattern ละ ปกติจะเป็นอดีตอนาคตอดีตอนาคตแบบธีมมันจะเป็นแนวนั้นนะฮะ ตอนนี้เป็นแบบเละแหละ เป็นอนาคตอนาคตแล้วเป็นอดีต แต่ว่าก็ทำให้แบบมีการ shuffle หรือว่าเป็นมีการแบบผสมผสานของ แต่ละ ส่วนหรือว่าแต่ละธีมนะครับไปเรื่อย แล้วคุณล่ะครับสนใจอะไรเป็นพิเศษใน roadmap นี้ คุณอาจจะสนใจได้เล่น TFT เซต4.5 นะครับผม หรือว่าคุณอาจจะสนใจเป็นทางฝั่งของเซต14 ที่แบบเป็นแนวไซเบอร์ หรือว่าคุณสนใจโหมด Double Up ไหม สนใจเซต15 เป็นแนวแอนิเมะ skin น่าจะสวยมากๆใช่ไหมครับผม หรือว่าคุณชอบเป็นโหมด PVE 1 ใจ 8 คน 1 ใจ 8 คน หรือว่านะครับคุณเป็นแนวแบบเป็นคนที่แบบชอบ lore ในแบบ lore นะครับไม่ใช่รอนะแบบไม่ใช่รอคอย เป็น lore ในเรื่องของทาง Runeterra นะครับผมเซต16 ที่บอกว่าเป็นเซตที่ใหญ่ที่สุดก็จะมาเหมือนกันนะครับ หรือว่าคุณพร้อมที่จะแบบไปเที่ยวแบบผมนะครับ แล้วแบบไปแข่งด้วยก็เป็น TFT มาอ่ะไม่ใช่มาเก๊า TFT Paris Open นะครับ ถ้าคุณชอบอะไรเป็นพิเศษ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้ด้วยนะครับ เป็นปีที่ดีมากๆในส่วนของทาง TFT นะครับ มีอะไรให้มาเติม เยอะมากๆเลย ถ้าคุณไม่ต้องการพลาดนะครับ อะไรก็ตามในส่วนนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และสำคัญแน่นอนกด subscribe พร้อมกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสาร TFT ทั้ง roadmap นี้เลย ในช่อง zalvo นะครับวันนี้ครับผม zalvo ลาไปก่อน บ๊ายบาย